สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ความหลงตัวตนกับการพัฒนาตัวตนนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าความหลงตัวตนเนี่ยบางคนนะก็เข้าใจผิด ก็เข้าใจว่าเป็นการพัฒนาตัวตน ก็พยายามสร้างตัวตนของตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะเช่นทางโลกนะครับก็มุ่งความสำเร็จ การศึกษาเล่าเรียนนะที่เน้นเกรดดีเกรดสวย นะครับการทำการงานที่เน้นรายได้สูงๆมีตำแหน่งสูงๆมีอำนาจมีสถานะทางสังคมสูงๆเนี่ย หลายคนเชื่อว่าลักษณะแบบนั้นนะครับเป็นการพัฒนาตัวตนพัฒนาตนเองเนี่ย นะแต่ว่าจะเล่าสู่ฟังนะครับว่าต้องระมัดระวังเพราะว่าการพัฒนาตนเองพัฒนาตัวตนแบบนั้นเนี่ยที่เน้นแบบทางโลกเช่นการแข่งขันกันเรียนให้ได้ เรียกว่าเกรดดีๆนะให้ได้สถาบันการศึกษาดีๆนะการแข่งขันกันนะครับในการสร้างรายได้แข่งขันเรื่องเงินเดือนนะเป็นเพื่อนกันที่แข่งขันใครรายได้สูงกว่าใครตำแหน่งสูงกว่าใครก้าวหน้ามากกว่านะใครมีอะไรทางโลกมากกว่าเนี่ย ถ้าการพัฒนาตัวเองตนเองแบบนั้นเนี่ยไปในทางพอกพูนอัตราตัวตนหรือว่าง่ายคือสร้างให้อัตราเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะมีการยึดติดถือมั่นมากขึ้นเรื่อยๆ ไปผิดทางนะครับลักษณะการพัฒนาตัวตนแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่แล้วครับไอ้นั่นเป็นลักษณะของการหลงตัวตนนะต้องระมัดระวังนะครับ การพัฒนาตัวตนที่แท้จริงเนี่ยนะก็คือการพัฒนาตัวตนให้สู่ความสำเร็จ นะครับทางโลกก็ไม่ผิดนะถ้าเราจะสามารถสร้าง นะอาชีพการงานสร้างการศึกษาเล่าเรียนนะสร้างธุรกิจสร้างอะไรของเรานั้นในทางโลกให้ขึ้นมาประสบความสำเร็จ นะครับก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่ ถ้าการสร้างของเราเนี่ยมันทำให้อัตราตัวตนเราใหญ่ นะแทนที่อัตราตัวตนจะเล็กลง การปล่อยวางนะครับง่ายขึ้นเนี่ย แต่ว่าการสร้างนะครับการศึกษาเล่าเรียนการแข่งขันการประกอบอาชีพการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยมันสร้างให้อัตราตัวตนของเราใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมีความยึดติดถือมั่นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยอันนั้นลักษณะแบบนั้นเนี่ย เป็นการพัฒนาตัวตนที่ผิด มันจะเป็นการสร้างความหลงตัวตนเสียมากกว่า หรือไม่เราสังเกตดูว่าถ้าเราเน้นการสร้างความสำเร็จหรือการพัฒนาตัวตนของเราเนี่ยปรากฏว่านะยิ่งเรามีตัวตนใหญ่นะแล้วเรามีความหลงในตัวตนนะตัวเองสูงซึ่งเราเข้าใจผิดว่าเป็นการพัฒนาแล้วเนี่ย แล้วมันมีความทุกข์เกิดขึ้นมากมายเยอะแยะไปหมดเลย นั่นแหละครับเป็นสัญญาณว่าเข้าใจผิดแล้วครับ มันเป็นความหลงตัวตนแทนที่จะเป็นการพัฒนาตัวตนนะครับ มันการพัฒนาตัวตนที่ถูกต้องเนี่ยคือเราสามารถที่จะทำให้กิจการงานการศึกษาเล่าเรียนของเราเนี่ย ขยายเติบโตได้ ในขณะนั้นเองเนี่ยตัวตนของเราเนี่ยจะเล็กลง การยึดติดถือมั่นในตัวตนของเราเนี่ยจะลดลงเนี่ย ถ้าใครสามารถทำแบบนั้นได้อะผมเรียกอันนั้นว่าการพัฒนาตัวตนพัฒนาตนเองที่ถูกต้อง แต่แน่นอนนะครับส่วนใหญ่คนในโลกเนี่ยร้อยละร้อยเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากนะการพัฒนาที่มีตัวตน นะแล้วก็จนกระทั่งนะเขาประสบความสำเร็จการศึกษาเล่าเรียนการทำการงานรายได้สาธารณสังคม นะเขาก็จะมองไม่เห็นว่าไอ้ตัวตนของเขานั่นแหละที่เขายึดติดถือมั่นอ่ะมันจะสร้างปัญหาในภายหลัง คนส่วนมากจึงสร้างตัวตนที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ตัว บางทีทุกข์หนักกว่าชาวบ้านนะที่ตัวตนเล็กด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาที่ถูกต้องเนี่ยไม่ให้เกิดความหลงตัวตนนะครับท่านสังเกต ท่านศึกษาเล่าเรียนก็ดีท่านประกอบอาชีพการงานก็ดีท่านทำธุรกิจก็ดีทำอะไรก็ดีนะในทางโลกเนี่ย ยิ่งท่านทำและเจริญก้าวหน้าก็ดีแต่ตัวตนของท่านเล็กลง นะความทุกข์ของท่านลดน้อยลง นะครับแปลว่าการพัฒนาตัวตนของท่านถูกทาง ท่านไม่หลงตัวตนของท่านนั่นเอง เล่าสู่กันฟังนะครับลองไปศึกษาดูจิตใจตัวเอง ถ้าท่านนะสามารถทำการงานทางโลกให้สำเร็จไม่ว่าการศึกษาเล่าเรียนการประกอบอาชีพการทำธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเนี่ยครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ตัวตนของท่านเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆความยึดติดถือมั่นของท่านลดน้อยลงเรื่อยๆเนี่ย ถือว่าท่านมาถูกทางแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวตนของท่าน มากขึ้นมากขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ยึดติดถือมั่นมากขึ้นหลงทางแล้วครับนั่นแหละครับจุดตัดสินอยู่กันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ